ก็สวัสดีครับ ข้อนี้ ให้หา dy by dx โดยใช้กฎลูกโซ่ครับ ให้ y มาให้ u มานะครับลุยกันเลย เราจำได้แม่นเลยนะครับว่า dy by dx มีค่าเท่าไหร่ครับ เป็น dy by du คูณกับ du by dx ใช่ไหมครับ y by du du by dx ครับ ทีนี้ ก็แยก ทำแยก dy by du มีค่าเท่าไหร่ กับ du by dx มีค่าเท่าไหร่ ได้สอง เอามาคูณกันก็จะเป็นคำตอบใช่ไหมครับ ลุยเลยครับ ให้หา d u ยกกำลังสองบวก 2u ลบ1 by du ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ ฝั่งนี้มีค่าเท่ากับ diff x กำลังสองบวก1ครับ by dx ครับ โอเค ทำนี้ต่อ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ diff กระจายเข้าไป กระจายเข้าไปกระจายเข้าไปนะครับ diff u กำลังสองได้ 2u นะครับ ต่อไป diff 2u diff 2u ได้2 diff ลบ1ได้0ตรงนี้ก็ได้เท่านี้นะ dy by du ได้เท่านี้ แต่ u มีค่าเท่าไหร่ครับ u ตรงนี้มีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก1ตรงนี้ครับ ก็แทนค่าเข้าไปได้เลยครับกลายเป็น2คูณ x กำลังสองบวก1ครับ บวก2ครับจัดรูปครับกลายเป็น 2x กำลังสองบวก2นี่เราคูณกระจายเข้าไปเนาะ แล้วก็บวก2ตรงนี้ครับกลายเป็น 2x กำลังสองบวก4นะครับ เราดึงตัวร่วมออกมาคือ2นะครับ2กลายเป็น x กำลังสองบวก2เก็บไว้ นะครับหาฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็ดิฟกระจาย ดิฟ x กำลังสองได้ 2x ดิฟบวก1ได้0นะครับตัวนี้ก็เก็บไว้ครับเราได้2อย่าง เอามาคูณกัน ตรงนี้ ตรงนี้ ครับ คูณกันเห็นไหมครับ หยิบมาเลยครับ เป็นค่าเท่ากับนะครับ 2x กำลังสองบวก2คูณกับ 2x นะครับ 2คูณ2ได้4กลายเป็น 4x คูณกับ x กำลัง2บวก2เท่านี้ก็ ตอบครับ เห็นไหมเวลาเราแยกออกมา2อันอย่างเงี้ย มันดูง่าย แต่ถ้าเราทำต่อเนื่องไปเลยนะที่แม็กไม่แนะนำ เพราะว่าบางทีฟังก์ชันมันเยอะเนี่ย เราอ่ะจะเขียนผิดเขียนถูกเองเราทำได้จะเลยเขียนถูกเขียนผิดนะเพราะฉะนั้นแยกเห็นชัดเจนครับหรือจะ adapt ใช้ของพี่แม็กก็ได้นะ ก็ตอนฝึกก็เราให้พยายามทำอย่างนี้นะครับ แต่พอไปทำโจทย์จริงๆหรือสไตล์อาจารย์เขาให้ทำต่อเนื่องเนี่ย ก็สามารถต่อเนื่องได้ adapt ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ โจทย์ข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ